ชาวราศีพฤษภครับกับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะ คือดวงชะตาครับตั้งแต่ วันที่ 15 ถึง 21 นะครับ จังหวะดาวการพูดการคุยการเจรจาการติดต่อการต่อรองการทำเรื่องสำคัญต้องบอกว่าสำเร็จนะครับเผื่อเพื่อนมีไอเดียคิดอ่านประการใดนะครับอยากทำอะไรก็ตามความคืบหน้างานมันมี คนช่วยเหลือมี การแก้ปัญหาสำคัญมีนะครับสำเร็จด้วยนะครับ จังหวะโอกาสมาให้คว้าไว้เผื่อเพื่อนมีโอกาสที่อยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษนะฮะ ลุยเลยนะครับ สามารถทำเคลียร์แก้พูดหรือแม้แต่เดินทาง หรือแม้แต่การจัดการปัญหาต่างๆครับในช่วงสัปดาห์นี้จริงๆมันจะดูยุ่งๆนิดนึงนะฮะมีภารกิจอะไรที่ต้องทำได้ตลอดวันนะครับแป๊บๆหมดวันนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดแล้วก็ข้อดีคือเรื่องของ การเดินทางระยะสั้นโอเคสำเร็จข้อดีคือวานให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาสำเร็จ ข้อดีคือการเจรจาเรื่องสำคัญสำเร็จ ข้อดีคือถ้าเอ่ยปากขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือนะครับหรือว่าวานให้ใครทำไปให้โอเคมีเกณฑ์สำเร็จนะครับ ตอนนี้ดาวพระเกตุโคจรทับนะฮะ มันมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ไอเดียเรื่องต่างๆในช่วงนี้โอ้โหหลากหลายอย่างครับ ถ้าอะไรทำได้ก็ทำไปอะไรที่ทำไม่ได้ก็เบรกไว้ก่อนนะฮะหรือว่าเก็บไว้ก่อนไม่ใช่ว่าต้องทำได้ทุกเรื่องนะครับ แต่ที่สำคัญคือคิดไว้ดีแล้วครับ เผื่อมีอะไรที่อยากขยับนะฮะแต่ถ้าแบบนิ่งๆเลย ไม่คิดเลยมันจะเสียโอกาสนะฮะเพราะว่าจังหวะดาวมันเหมือนดาวครีเอทีฟนะฮะเข้ามา มันก็จะทำให้เราคิดอะไรใหม่ๆได้หรือแก้ปัญหาสำคัญได้หรือถ้ามีการเจรจาเรื่องสำคัญสำเร็จ บางทีมีคนวานให้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเราก็สามารถช่วยเหลือแก้ได้ด้วยดีทุกเรื่องนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้แล้วก็ประการต่อมาครับมุมดาว ช่วยให้ความอดทนสูงนะฮะ มันก็ดีตรงที่ถ้ามีเรื่องวุ่นวายวุ่นวือหรือไม่สบายใจ มันจะมี วิธีที่ทำให้ปัญหานั้นมันเล็กลงนะครับ ฉะนั้นถ้าดูโดยรวมภาพรวมทั้งหมดนะฮะ มีเรื่องวุ่นๆเข้ามาแน่ๆแต่แก้ปัญหาได้ แล้วก็งานที่ต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้หรือต้องพูดต้องคุยโอเคสำเร็จ แล้วก็คนเดือดร้อนขอความช่วยเหลือจะมีเข้ามานะฮะบางคนเขาเดือดร้อน วานให้ช่วยทางตรงก็คือบางทีเดือดร้อนเรื่องเงินทอง หรือเดือดร้อนเรื่องของ งานนะครับช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของงานวานให้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินวานให้ช่วยอันนี้ต้องคิดพิจารณาเป็นพิเศษนะครับบางอย่างเราอาจจะช่วยไม่ได้ตามที่เขาต้องการนะครับก็ไม่ต้องไปเสียใจครับก็ทำได้ตามกำลังของเรานะฮะโอเคครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้สังเกตนะฮะว่า สัปดาห์นี้งานจะมีอะไรจุกจิกเข้ามาให้ต้องคิดต้องแก้ต้องเคลียร์หรือต้องมี การใช้สมองใช้ไหวพริบเป็นพิเศษนะครับแล้วเราก็ทำได้ดีทำได้สำเร็จแล้วดูว่าผลงาน สิ่งที่คิดทำหวังตั้งใจมันสำเร็จนี่คือจุดเด่นนะครับ มุมดาวของการแก้ปัญหาเด่นช่วงนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรต้องทำมันสามารถเคลียร์แก้ได้ทุกเรื่องเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานนะฮะเรื่องเงินก็ได้นะฮะเรื่องความรักก็ได้นะครับ มันก็สามารถเคลียร์แก้ได้สำเร็จทุกเรื่องนะครับ ช่วงนี้ครับมุมดาวความรักหรือดาวคู่ครองคือดาวอังคารโคจรตำแหน่งอรินะฮะดาวอังคารในเรือนของดาวศุกร์ ดาวอังคารเป็นประช่วงนี้จะมีปัญหาแฟนมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเขานะครับเรื่องงานเรื่อง การหมุนเงินการอะไรโคจุกจิกนะฮะ แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็จะค่อยๆแก้ได้นะครับก็ให้สบายใจตรงที่ถ้าเราเห็นคนใกล้ตัวนะฮะหรือคนใกล้ชิดนะครับเขามีปัญหาอะไรก็ตาม แล้วเขาก็อาจจะออกอาการออกเอฟเฟกต์ นู่นนี่นั่นบ้างนะครับแล้วสุดท้ายมันจะแก้ได้ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลเกินแต่ก็ช่วยเต็มที่นะฮะแล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ ในช่วงนี้ระยะนี้นะครับ มุมดาวดีนะเผื่อว่าเพื่อนๆ จำเป็นต้องคุยลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอ้นี่คือพลังใจนะบางทีจะมีโชคฟลุกๆด้วยครับ โชคเรื่องงานโชคเรื่องการเจรจาโชคเรื่องการแก้ปัญหาโชคเรื่องของอุปสรรคต่างๆนานา อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นฮะเดี๋ยวมันมีวิธีเคลียร์แก้แล้วก็สำเร็จทุกเรื่องนะครับ อุปสรรคอย่างนึงครับในช่วงนี้คือคนนะฮะช่วงนี้ต้องระวังคน ผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจานะครับอันนี้เตรียมแผนสำรองไว้ถ้าเจอคนแบบ ไม่เป็นคำพูดนะครับจะต้องยังไงฮะหรือว่า มีเรื่องของปัญหาด่วนฉับพลันในระหว่างสัปดาห์ก็มีเข้ามานะฮะ เพื่อนๆเตรียมความพร้อมครับอาจจะเป็นเพื่อนหรือคนสนิทนะฮะ วานให้ช่วยเหลืออะไรที่ฉับพลันอะไรช่วยได้ก็ช่วยไปนะครับนี่คือจุดเด่นนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ มันมีดวงไอเดียใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็โอเคสามารถหยิบจับขยับขยายทำได้นะครับเผื่อมีไอเดียหรือโปรเจกต์นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรามีไอเดียอะไรที่พิเศษ เราสามารถลงมือได้ หรือถ้าจำเป็นต้องคุยกับใครพิเศษก็สามารถคุยแล้วเคลียร์ได้ หรือถ้ามีเรื่องอึดอัดใจไม่สบายใจพิเศษก็สามารถเคลียร์ได้ จริงๆมันมีดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวดีเรื่องเงินนะฮะแล้วอย่างน้อยแก้ปัญหาเรื่องเงินหรือหนี้สินได้มันก็สบายใจตรงนี้ได้นะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ ดวงมันพิเศษตรงที่แก้ปัญหาได้ไวด้วยแล้วก็อุปสรรคต่างๆเดี๋ยวก็คลี่คลายได้ทุกเรื่องด้วยนะครับมันก็มีจุดเด่นอย่างนี้แล้วก็ ช่วงนี้จะมีข่าวคราวนะครับสิ่งรอบด้านเยอะเลยครับคนนั้นก็มีปัญหาคนนี้ก็มีปัญหานะฮะ เราอาจจะ ระวังจิตตกแพนิคนะฮะโอ้เห็นเพื่อนแล้วก็เพื่อนพูดรอบข้าง หรือญาติพี่น้องนะครับโอ้ช่วงนี้เขามีปัญหาหมดเลยเราเดี๋ยวเราหาปัญหาก็มาหาให้เขาเรียกเข้ากับตัวบ้างก็คือ เห็นคนอื่นเขาเดือดร้อนเดี๋ยวเรา หรือเราจะเดือดร้อนหว่าเนี่ยต้องระวังอารมณ์จิตตกนะครับพยายามดึงอารมณ์นะครับช่วงนี้ มันจะมีเรื่องให้ท้อ มีเรื่องให้ไม่สบายใจ มีเรื่องให้หงุดหงิดใจนะฮะถ้าเคลียร์ หรือถ้ามองโลกในแง่ ด้านบวกได้นะฮะมันจะเป็นนะครับในบางช่วงเวลาเพราะมันไม่ได้เกิดกันแล้วนักหนา เราจะสู้แล้วจะผ่านไปได้นะครับฉะนั้นอยู่ที่ใจเหมือนกันนะโอเคไหมต่อมาครับเรื่องของเลขนะครับ0258เลขที่เป็นตัวโฉลกคือเลข9สีครับมีสีฟ้าสีแดงสีดำแล้วก็สีเทาสีที่เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยใช้คือสีส้มวันที่ดีครับมีวัน อังคารนะครับวันพุธนะครับแล้วก็วันศุกร์ครับวันที่ติดขัดนะครับกิ๊กกิ๊กกักนะฮะ คือวันพฤหัสนะครับแล้วก็ ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์ห้องนอนฮะให้โล่งให้โปร่งและสะอาดตาเท่าที่ทำได้นะครับ โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ